เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมากับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในถ้ำนะฮะผมขุดลงมาประมาณ ลบสามสิบสามนะฮะ แล้วคุณเห็นนี่ไหมฮะมันเป็นลาวาฮะแล้วก็มีเพชรตรงโน้นฮะ แล้วก็ skeleton ฮะโอ้ ตอนนี้ผมได้ craft อ่าโล่ป้องกันไว้ละ เราจะไปหาเพชรกัน แวะขุดทองแบบ จะได้เพชรเอาไปทำโต๊ะ enchant มากกว่านะ อืมโอเคแล้วก็ต้องต่อตัวขึ้นไปสินะถ้าเป็นแบบนั้น ปักไฟแป๊บนึงแถวนี้เพื่อความปลอดภัยนะแล้ว skeleton เมื่อกี้หายไปไหนล่ะ นอนซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยว skeleton หายไปไหนฮะทุกคนเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อ่าผมอยู่ตรงนั้น มันน่าจะยินแถวนี้น่าจะ respawn หายไปนะ อ่า เพชรมันอยู่ข้างหน้าเราได้ไหมวุ้นไง เราเจอเพชรแล้วทุกคนตกไปนี่ตายแล้วนะ อืมอ๋อ skeleton อยู่ตรงนั้น โอเคได้หนึ่งก้อนใช่ไหมมีแค่หนึ่งก้อนจริงดิ โอเคมีหนึ่งก้อนก็หนึ่งก้อน อืม อันตรายมากครับมีลาวาแบบนี้ตกไปคือของหายถ้าเกิดแตกนะ เฮ้ยเปิดทำไมนะ ออกไปก่อน ออกไปก่อน โอเคครับทุกคนก็หลังจากการที่สู้ไปเมื่อกี้ก็เสียเลือดไปนิดหน่อยนะไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีลาวานะฮะ ลาวามีเพชรอะไรแถวนี้อีกไหม อ่าแถวนี้เป็นทางตันทางตัน ตรงนี้จะมีอะไรอีกไหมนะ อ่าโอ้ยเสาสูงๆแบบนี้เนี่ยอาจเจอเพชรข้างบนก็ได้นะ ใครไปรู้ ทำไมอ่า ไอ แร่สีแดงๆนั่นมันเยอะจังนะไอ redstone ฮะ อย่างอื่นไม่มีให้เลยเพชรอะไรเงี้ยเกาะอยู่ตามแบบพื้นนั่นแหละแบบให้มันเยอะ อืม สงสัยต้องไปหาแบบนั้นซะแล้วเฮ้ยแต่มันมีถ้ำอีกที่นึงนะที่ผมหาไปเมื่อกี้ที่ผมไปเจอมา เป็นถ้ำแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอะ มันจะลวดสำรวจไปด้วยเผื่อเจอเพชรนะ อืม ว่าข้างบนนี่มันอาจจะมีก็ได้นะ แต่ผมตาไม่ดีอะไรเงี้ย ทำไมรู้สึกสงสัยข้างบนนี่จังเผื่อมันมีเพชร งั้นเราก็จะมาขุดพวกนี้ก่อนก็แล้วกัน อืม เรามีที่ขุดแบบนี้เราก็ไม่ใช้แต่แรกแล้วไม่เข้าใจ โอเค ขุดไปนะตอนนี้ ปักท็อตชุบ ทางขึ้นเราอยู่ไหน ตรงนี้ใช่ปะ ทางขึ้น ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ อืม แล้วก็เก็บของไปด้วย ของที่ไม่จำเป็นเราจะทิ้งข้างล่างแหละฮะ อ่า กระดูก อันนี้เก็บมาด้วยก็ได้ ไว้ตรงนี้บางอัน ไปไปกันหาที่ต่อไปนะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอกแบบนั้นอาจจะมีอะไรก็ได้ โอ้ เหล็ก อืม มันน่าขุดจริงๆ นี่ไงฮะ มีอะไรก็ได้ ใหญ่แล้ว ผมเอาน้ำมาด้วยครับ เพื่อความปลอดภัย เอ๊ะ อาหาร อาหารหมด ใช่ นี่ โอ้ ไอ้รองเท้าทองอะไรก็ไม่รู้ อืม ถ้ำใหญ่เยอะ มีน้ำด้วย ทำอะไรของผมเนี่ย ทำอะไร ผมทำอะไร ไม่เข้าใจฮะ อ่า อุ้ย ลาวามันช่างเยอะจริงๆ อืม หืม ข้างบนนะซอมบี้เต็มแล้วน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีการปักท็อต ฮะ ผมมาแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้คือตรงไหน ฮะ ตรงนี้คือตรงไหนกัน มีการปักท็อตนะ เดี๋ยว ฮะ ผมมาตรงนี้แต่เมื่อไหร่ ประเด็นคือ อ่า ทางขึ้นทางลงคือตรงไหน ตรงน้ำนี่เหรอ ใช่ปะ อ๋อ โอเคทุกคน มันคือ อ่า เหมือง เหมืองใต้บ้านของเรานะ มันจะเป็นหลุมหลุมหนึ่งอะ หลุมที่อยู่ข้างๆอะ ที่ผมเคยบอกไว้ตรงคลิปแรกๆอะนะ เออ โอเค ก็ถือว่ามาสำรวจเลยก็ได้ โอ้ มันไม่มีเพชรให้เลยฮะแถวนี้ เราก็จะขุดอ่า อืม วิทอง เห็นทองก็อยากขุดนะแต่ไม่รู้ว่าขุดเอาไปทำอะไรไม่รู้มันไม่ค่อยมีอะไรทำมากกับทอง ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ ฝั่งนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีเพชรจริงดิ แบบเกาะตามอะไรเงี้ยไม่มีเลย ไม่มีจริงฮะไม่มี ไม่มีแบบไม่มีเลย อืม ตรงนี้ก็ไม่มี อืมแล้วว่าแต่ทางกลับผมอยู่ตรงไหนเนี่ย หาทางกลับของตัวเองไม่เจอนะทุกคน นี่ใช่ปะเออใช่แหละตรงนี้ สแกนดูฮะว่าฝั่งนู้นมีอะไรไหม ไม่ไม่มีฮะ เฮ้ยทำอะไรของผมเนี่ย ดูลกๆเหมือนเล่นไม่เป็นนะเออ โอเคทุกคนกลับมาตรงนี้แล้วฮะ กลับขึ้นไปข้างบนก่อนนะมันจะมีตรงจุดๆหนึ่งอะที่อ่า ผมเจอ ตรงนี้อ่า มันใช่ที่เดียวกันป่าวะ ผม เหมือนจะไม่ใช่ฮะเหมือนจะเป็นด้านบน เออเหมือนจะเป็นด้านบนของอันเมื่อกี้นะ ตรงนี้จะเป็นทางอ๋อโอเครู้ละ แต่ข้างบนนี่เรายังไม่ได้สำรวจนะฮะทุกคน สำรวจถ้ำฮะตอนนี้ โอ้เหล็ก ตอนนี้เอาผมเอาเหล็กมาทำชุดเกราะแล้วก็ดาบนะตอนนี้ รู้สึกว่าเหล็กหายไปเยอะพอสมควร ต้องการเหล็ก มากๆต้องการแบบมากๆ แถวนี้ไม่ไม่มีเพชรให้เลยฮะ ขอแค่เพชรนะฮะไม่กี่ก้อนเองสักหกก้อนก็พอแล้ว แบบ มัวแจงคนจะบอกอันนี้ไม่เยอะใช่ไหมอะไรเงี้ย หกก้อนก็ก็ไม่เยอะนะ <laughs> ไม่เยอะนะหกก้อนอะไม่เยอะนะผมว่า มั้ง ไม่เยอะ มันคงไม่เยอะสำหรับผมแหละ เราจะไม่ อ่า ที่ ที่ขุดอันเนี้ย มันเป็น มันเป็นแบบหินด้วยทุกคน แล้วคือมันไม่สามารถขุดแบบไอ้พวกที่เป็นแร่ แร่ของบล็อกดำๆไม่ได้เว้ย คือมันเป็นอะไรไม่รู้อะ มันบั๊กหรืออะไรสักอย่างแหละ เพราะว่าถ้าเกิดขุดไปแล้วมันจะหายเว้ย ผมลองละ หรือเปล่าวะ หรือว่าผมมั่ว เอ้า มันก็ได้ดิวะ ทำไมผมไปขุดลาพีสข้างล่างมันไม่ได้ แปลกกันนะผมหลอนแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็มีลาพีสอยู่ข้างบนฮะ อ๋อ มันเป็นแค่แร่ไอ้ redstone ผมขุด redstone แล้วมันไม่ได้เว้ย มันจะแบบขุดแบบช้าๆทุกคน แต่พอขุดอันอื่นมันได้นะ เนี่ย นี่เร็วอยู่นะ มันติดค้างข้างบนหรือเปล่า ไม่ติดนี่หว่า อุ้ย ตรงนี้ อะไรวะเนี่ย ทองเหล็ก หุ้ย สายทานแร่วะน่ะ พรว แล้วก็ขุดตรงนี้อีก อืม แล้วขึ้นไงทีนี้ ต่อ โอเค ต่อบล็อก ทองทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ยังไม่ต้องการหรอกมั้ง โอ้ เหล็กไม่ได้มายี่สิบเจ็ดเองแหละ อยากได้เพชรอ่ะ อยากได้เพชรอ่ะ แค่เพชรอ่ะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพชรอ่ะ อู้ สลาม วิ drop ด้วย นึกว่าจะไม่ drop ซะละ ตอนนี้ฐานเริ่มจะหมดแล้วนะฮะ ตรงนี้คือตรงไหนอะ โอเค ตรงที่ผมเคยมา อืม มีสลามเลย เราพอได้แค่นี้ก็ถือว่าได้ละ อย่างน้อยเรามีสลามหนึ่งอันก็ถือว่าดี อืม ลาพีสอีกแล้วเหรอ เพชรอ่ะ ต้องการเพชรเท่านั้น <laughs> มันมีทางต่อไปแล้ว ทุกคนมันจะเป็นทางตันหรือว่าทางต่อวะ เฮ้ย มีทางต่อปะน่ะ เฮ้ย เอา อ๋อ มันก็คือทางที่เราขึ้นนั่นแหละ โอเค กลับที่เดิมหมดฮะ โอ้ ลาพีส <coughs> ทีแรกคิดว่าจะไม่ขุดแล้ว แต่ต้องหักหักข้ามใจตัวเองไม่ได้จริง ว้า อ่า เรามีลาพิษอยู่สองกองในตัวในตอนนี้นะ แล้วก็มีในบ้านอีกมั้ง เยอะเลย ลาพิษนี่คือมีเยอะทุกคน เอามาทำไม ผมไม่ต้องการ ไม่ต้องการจริงๆนะลาพิษเนี่ย คือแบบอยากได้พวกแบบ อ่า แบบ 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 อืม คือ เราขึ้นไปชั้นบนกันนะทุกคน เออ ทำไม เออวะ ผมลงมาชั้นสองไหมก็ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ธรรมดาที่ผมขุดนะ ขุดไม่ได้เยอะ ไปเจอเป็นถ้ำน้ำนะ ว่ามีลาพีชใช้เยอะละตอนนี้ อะไรที่ไม่ต้องการเราก็จะเก็บไปไว้ข้างในนะ เรามี เรามีไดมอนด์สองก้อนแล้ว สวย แล้วตรงนี้เป็นหินที่ผมเผาไว้นะ กับเหล็กที่เผาไว้ โอเค เอาเหล็กเผาทิ้งไว้ อืม เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะทุกคน นี่เป็นทางที่ผมทำนะ จาก part ที่แล้วที่ผมค้างเอาไว้ เพราะว่าขี้เกียจไม่ใช่หรอก โอ้โห อาหารหมดเลยละ เดี๋ยวต้องทำฟาร์มผักอะไรพวกนี้ให้มันใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เลี้ยงวัว ใช่เลี้ยงวัว เวลาทำหนังสือจะได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะเราต้องการหนังวัวนะ ได้มันฝรั่ง ซอมบี้เดี๋ยวนี้มันเยอะจังฮะ โอ้ โอ้ไม่นะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้พื้นที่ อ่า พื้นที่ในโทรศัพท์ก็เริ่มจะไม่พอแล้วนะฮะ นี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรมากฮะ ใช่ มันไม่มีอะไรจริงๆนะทุกคน อุ๊ย ให้อาหารเจ้าหมูก่อน อัดไปอัดมานี่ดับแบบ เพราะว่าคลิปตัด เพราะว่าเมมเต็มแล้ว อืม เอ้า มีหมูอีก เอ้า เอาไม่สนใจเฉยเลย ไปเข้าไปข้างในหมู